คลิปนี้พี่แป้งอยากให้น้องๆช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปพี่แป้งหน่อยนะคะเพราะพี่แป้งมีคำถามอยากจะถามน้องๆว่าช่วงนี้นะคะของฟรีเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยน้องๆอยากเห็นพี่แป้งทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Roblox นะคะน้องๆช่วยกันเสนอและแนะนำพี่แป้งมาหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะน้องๆ Valkyrie กลับมาแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแจกเยอะมากๆและแจกบ่อยมากๆเลยนะคะแต่นี่ก็กลับมาแล้วอันนึงนะคะเป็น Valkyrie สีดำที่มีดาวสีขาวอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้นใครอยากได้ไปดูวิธีการทำกันเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกัน ซึ่ง map นี้นะคะน้องๆเขาได้แจกของฟรีไปเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเป็นเคียวนะคะน้องๆแล้วก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Valkyrie นะคะซึ่งเป็น map ที่น้องๆนะคะจะต้องทำการยืน AFK นะคะมันจะมีฟองสบู่ให้น้องกดเอา point ด้วยนะคะถ้าน้องๆยืนอยู่เฉยๆแล้วน้องๆยืนครบ30 นาทีน้องๆจะได้ไปเลยค่ะ 10,000 point หากคนไหนนะคะที่มี point อยู่แล้วนะคะน้องๆก็ลองดูว่ามีอันไหนที่ยังไม่หมดบ้างก็มาแลกได้นะคะบางอันเนี่ยจะใช้ point ประมาณ 500,000 point บ้าง 2 ล้าน point บ้างนะคะ แล้ว Valkyrie อันนี้นะคะน้องๆจะต้องมี point ทั้งหมด1,500,000 point ในการแลกของฟรีชิ้นนี้นะคะใครที่อยากได้และเป็นคนที่ชอบสะสม Valkyrie อยู่แล้วแนะนำให้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะและอีกวิธีหนึ่งในการที่น้องจะได้ point นั่นก็คือการหมุน spin นั่นเอง spin เนี่ยจะมาทุกๆ2 นาทีนะคะใครที่อยากได้ก็ลองมาหมุน spin แล้วก็ยืน AFK ด้วยนะ